Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น Paṭhamampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง Paṭhamampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง Paṭhamampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สอง Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สาม Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สาม Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมย กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุปฏิปตังปฏิคันหังพุทธามิ ตติยัมปิปฏิปตังปฏิคันหังพุทธามิ ตติยัมปิปฏิปตังปฏิหังพุทธามิ พุทธังกโรมิ